แล้วมาร้อนใจก็ไม่สมที่อารมณ์ว่าง ร้อนใจจริงแล้วฉันจะบอกว่าจมมารัง เพียงอุรามันจะพัง ลงทำลาย เสียใจหนักโดยลูกรักที่แม่มันคลอดมามา เวลาปลดได้รู้ ว่าเป็นตาออกมาไหม เป็นควงไข่แล้วน่ารัก เจ้าไก่จักนั่นเลยจักได้รับอะไรทุกจะตาย พอดีมันแฝกพระมารดา แม่มึงตายกูเสียดายนักหน้านัก ลูกของอยากยิงหรือชาย โลมานก็ไม่รู้ซะ ไงอำมาแล้วว่าอ้อนพยากรณ์แม่คนละหน้าบอกบอกว่าโลหิตกามันเราจะมาแทนได้ ในเมืองนี้สำหรับนก กาก็ไม่ทำมา นกหรือกาไม่มี ในเมืองนี้ เป็นเมืองก็ติดตั้งอยู่ทางภาคตะวันตก ของแม่น้ำ แล้วว่านกหรือกาแล้วก็ไม่ จะได้มาแต่ไหน ละว่าแท่นี้ ลงออกหัวนโยบายลุงวันนี้ ท่านได้กาแล้วตัวนี้ท่านรีพา ขอให้ได้กา ถ้าว่าได้กามาแล้วนั่นเรียกว่า ผลประเสริฐ มันจะมาบังเกิดที่ลูกของเราดังที่โหรมาเข้ามาพยากรณ์ก็บอกว่าหากาตัวพิเศษ กับหมอก็บอกว่าหากา ถ้าว่าเราได้กามาเมื่อได้แล้วเรียกว่าเอาจัดเอาเชือดเอาเลือดของกานั่นมาสู้ของใคร แล้วมันแปลกคนเราเกิดมาพี่น้องเออมันไม่เป็นผู้เป็นคนออกมาแล้วมาเป็นของใครกลมกลมกลมมันน่าสงสัยเลยไม่ได้ นั่นสิมันน่าสงสัย เราได้กามาได้นะ เอาซื้อเท่าไรก็ช่างมันเนี่ย ซื้อสักกี่แสนกี่หมื่นก็ช่างใจ สุดแล้วแต่เอามาตามความพอใจ แล้วมาเบิกเงินจากธนาคารวังหลวงให้เขาทันที ขอให้มันพบกับผู้ที่พากามาขายก็แล้วกัน
กับก็ให้ปอบเตโมได้ปากกามาใกล้นะกับหมดเรื่องเอาอย่างนั้นกับหน้าก้อนวันนี้ต้องการว่าต้องเจ้าเดินโฆษณาแล้วไปตามไปไล่ไปออกหัวนโยบายสิ่งที่สำคัญต้องการได้ได้กา
ต้องการได้ได้กา ถ้าต้องการแล้วหากาพอมาได้ทำ แล้วจะให้รางวัล มันแน่นักเมื่อ รางวัลให้สมใจเจตนาเมื่อได้กามาโลหิต นั่นแล้วสมกับจิตใจ มันฟังเสร็จเลยเสด็จแล้วก็มาปรางสี ร่วงโยที่รับคำดาว ว่าไรจอมเจ้าอยากเงย แล้วออกว่านโยบายตลอดไปจนปานแล้วว่าจนตอนนี้ไปไปประสบ พบปอขากา พบกับปอขากา แม่ มาเดี๋ยวเดินผักเดียว ว่าเอินหมู่คนที่แปลกหน้าก็ตาตามตัก เลยเห็นคนที่แปลกหน้าก็ตาตามตักไม่รู้จักว่าอย่าไปกันข้างในนะ
ไปไหนกันน้องบ่าวไปไหนเจอไรมาแต่ไหน ไปไหนมาบอกพวกผมก่อนผมนี่คือว่า โปตานไว้ไม่ทราบกับไม่ใจโปตานหนอง
โปตาน
อย่าเต้วก็ยังเววับนะเบ้านะอย่าช่วยเลยนั่นดับเก่าลาว เล่นเพื่อนเพื่อนเล่นตึงหัวเด้อ เออจัน โดยตัวดูกูงามกูตกใจ นั่นแหละไอ้ร้อยโอ้กู กูนึกว่าหลักเทียบก็มา ก็แล้วหาใจไม่จานปากฉันไปตัวแหล่มั่งไอ้บ่าวอืม แม่เอ้ยแม่ ถ้าไปโยตามแกโรงยาบ้านบ้านนี้อันโมเดปลัดรถแต่รถความรถไรได้ตัดปากตัวนี้เลยเชื่อให้ก็มั่งโมปากกาดปากไร นี่ไม่อยู่หนูแหละกัดแม่เอ้ยแม่วะบายมานาดย่อยแต่ว่าตรงนี้วะ ด้วยไอ้ยักษ์นานพอที่นี่เตจุ่มตางานย่อย ในต่างไปใจโกโลก ไม่รู้วะ ดับเต้กันแล้ว นั่นแม่เอ้ยไม่ ของลุ่มลงมานี่ไอ้ลุ่มนอนตรงลุงไปใช่หัวนอนกันแล้วไปใต้ยาได้เวลาว่าจะไปทางเดินรถยนต์ อ๋อถ้าเราอยู่ตรงนั้นเลย บ่าวมันเนี่ยตรงนั้นจะเดาเนี่ยเดี๋ยวออกมาตะกายดาวปันนักเลง ปันเดียวกายดาวอยากพี่ดาเลยดาตกตอย ดาตกตอยอืมไม่ปักบัวใกล้ปลาหมึกไหม บูดาวอันนี้ตอยเหรอ ดาตอย วันนี้กับผมเดี๋ยวใครกาป่ากามาสองตัวเลยจำเป็นนายจังหวัดต้องการเดินทางเพื่อเดี๋ยวป่ากามาใกล้ ไม่ทราบว่าที่ไหนที่เขาจะรับสื่อกาผมบางงานนะนั่นนั่นนั่นบางนั่นนั่นทุกข์กันแล้วเด็กนี้ เด็กเอาเอาสื่อกาจากไอ้จงนี่ไหม มาเพื่อตกลงไหม เจ้าพนันก็ดีใจแล้วกันนั่นเออสื่อกาจากหนองจงนี้ฮ่าฮ่ากลงเหลวกลงจังหนองโอ้แม่เอ้ยกาตัวมันปั่นเปลือน้องตัวดำนี่กับขึ้นไม่เอาเน้นที่ไอ้ยักษ์บูตอนนี้ไม่รู้จักกากำนำโบจังหู บ้านผมลุยทีนี้ไม่มีกาหนองไอ้ว่าแต่กาแต่นกตัวตาเต่าฮิตก็ไม่ นกเจ็บใจก็ไม่เออ มาไม่น้องเออ เชื่อพอตาแล้วเจียนกู ตัวนั้นแกเล่ๆไกลๆกับที่ นั่นเลยได้ดับกันเรื่องๆนะ กูเตะถุงทุกหลบล้อ เร่งมากหลบล้อ เตะ ถุงทุกหลบล้อไม่อยากจะดอนในต้องให้ลงเลยนะลง ลงจะลงลงจะลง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  เดี๋ยวว่ารู้ช่วยไหมว่าลงจ้ะ อยากจะดอนมัน ไม่ได้กูเตะจริง ใจเหลืองไอ้ไอ้จ้องคนกำกูเหยียบตายถึงยังไงเนี่ย ก็วิเจอกะอะไรเนี่ยไปจำเอกมาเรียกแล้วทั้ง อย่าอวดดุจริอย่าร้อนโลไอ้จ้องอย่าร้อนบุตรตักตามที่โลนี่เบาแปลกๆนี่ อย่าเล่นดิ อย่าเล่นแล้ว นั่นเลยนะว่าต้องการแต่ว่าน้องก็ใกล้ค้าราคาเท่าใดเนาะ แต่ว่านี้แต่ว่าเอาย่างเร็วๆก้อนนี้ให้สักล้านก้อนเบื่อ นี่ล้านหนึ่งเอาก้อน แต่อย่าแรงเนี่ยมากมันถึงกูดิกูไม่ชอบกูตบมึง โอ้ล้านนั้นมาเอาไม่รู้ เราขายราคาตัวหนึ่งละสี่สิบห้าบาทตัวหนึ่งสี่สิบห้าตัวหนึ่งสี่สิบห้าส่งตัวขายจากส่งสี่สิบห้าทำไมได้ปันดีต้นบอกราคาไปโต้ตบตาผมก็ไม่ยอมขาย เออจิบไม้กันจิบไม้แล้วต้องที่ที่ว่าไงนะกูคิดกันแก่ตายจริงแล้วไม่รู้ออกไอ้ไร ต้องที่สิบว่าเดี๋ยวมาเดี๋ยวแรงอยู่ ถ้าบอกตัวหนึ่งต้องแส้เลือกันปวดตั้งใจไป ต้องเส้ที่มามันไม่มากว่าไปโอ้โอ้กันเร็วเลยโอ้ลำเรือกันนะอย่าได้ใจนี่ เรือจังอุดใจนี่ จากเมืองนู้นอยู่นู้นอย่าได้โยนั่งหลได้แตกเลือดก็ไปสักกำมาอยู่นี้ มาจะต้องที่ที่มาเรืออยู่จะอมกาลำลำลำอยู่ กูไม่ได้เหลืองได้รถแล้วไงจ้ะ อาจารย์ไม่ได้เหลืองได้รถอยากสักนิดได้รถ ตัวหนึ่งเท่าใดก็น้องตัวหนึ่งสี่สิบมาสองตัวผมขายสักสองสี่สิบมาทำไมตกลงมันนั่นแหละผมก็ไม่ขาย ป้าน่าเกลียดจังกันนั่นดีเที่ยวเวลาดีเที่ยวของไอ้นำกันไปตีประแทนมันลังมาพอนันแต่จักนี่มาต่อเดียว ถ้าเช่นนั้นว่าตกลงแล้วควรจะนำผ้ามาน้องบ่าวชาชาราแล้วผมจะพาเข้าไป อยากให้รู้ราคากาที่ป่ามาใกล้นะ ว่าซ่องสี่สิบมานี่ซ่องหน้าแม่นายมันจะได้กับตรงไหน มันตกลงตรงไหนจะเตี่ยตรงสี่สิบมาเนี่ย ชวนกันคิดตั้งแต่นานว่าแล้วก็แทนรำการใจคงขึ้นไปประแทนมัน เออพวกตาลนี่ปากกามานะ การปากกาตรงขึ้นไปประแทนมา ตกลงกันแล้วว่าแล้วก็ขึ้นมากระที่นางของเรามาตุลามานในเร็วๆนี้ สวัสดีครับ นี่หรือพอกากา กับนี่พอกากาโอ้ <laughs> ดีมากลูกเออเรียกว่ามาเพื่อสนับสนุนกันนะไม่ใช่มาเพื่อทำลาย <laughs> เอานั่งสิลูกเชิญนั่งที่สมควร นั่งที่ควรไว้ไอ้ชามโน้นไอ้ชามใช่ไหมใช่แล้วครับนั่งที่ควรไว้ ไม่ควรตรงนี้ นั่ง เหมือนปืนป้อ มาไม่หยุดเหมือน โอ้ ตัวเจ้าที่มา ตาผากาลุงนาจะมาขาย ถามราคาลูกชาย ว่าเจ้าจะขายสักเท่าไร เรื่องแกนั้นราคาเป็นอย่างไรขายเท่าใดบอกราคาถ้าลูกเลย พอข้ากาที่เจ้าโจร พอต้องการจะซื้อกาพามาซาของใคร เพราะว่าไม่เลยที่จะซานะต้องรอง นั่นเลยลูก ไม่มีอะไรที่จะสะ ที่จะได้โทกของไข่ ดังที่โหนมาเขามาบยากรเขาบยากรก็บอกว่าถ้าหากว่าเอาเลือดของกาไปโศกพองไขอันนี้แล้วเขาเขาคงจะระเบิดออกมาในเร็วๆนี้ โครงจังเร็วเทียน โครงจังแล้วโครงจังแล้วเออโครงจังแล้ว ราคานะลูกต้องบอกราคา บอกตัวหนึ่งที่ที่มากับ ต้องตัวมาใกล้ต้องที่ที่มาไม่รวมใกล้ตายใหญ่เลยมั้ง จิตกันนี้ตายหลงยินหมดกองหนึ่งแล้วกองยินหมดดน ก็ไม่รู้ฮอกไปเลย วันนี้อืม สี่สิบแปด กินกันเบาเลยก็โต๊ะเขา กูก็กินหนุจัด อย่างเก่านี้อย่างเก่านี้ไม่มีไรแล้วอย่างแต่จ้อยแล้ว จ้อย ที่จำเล่งไม่สาเวลา เออเนี่ยที่แรงไหม แล้ว ชื่อเจ้าได้ไม่จับครับ แล้วบอกราคามาซะก่อนเลยฉันจะซื้อ เออเออ ราคาตัวละสี่สิบห้าครับต้องตัวผมขายจากท้องสี่สิบห้าถ้าตกลงก็ซื้อไม่ตกลงก็หมดเรื่องกัน อ๋อตัวละสี่สิบห้าสองตัวนั้นสองสี่สิบห้า เอ้ยหลวงติดค่าโดยสารเรือยนต์มาละเท่าไหร่ ค่าเดินทางอ่ะเดินค่าเดินทางดิอ่าโดยสารเรือมาเนี่ยการโดยสารเรือมาคมพันพร่องพันพร่องร้อยบาทพอดีกับ เออสองตัวนะสองสี่สิบห้ามันเก้าสิบบาทตกลงเออจะเอาไปข้างไหนแล้วเหินทองของเก้าสิบบาทแล้วมันยังไม่ถึงร้อยเลยใช่ไหม เก้าสิบยังไม่ถึงผมรู้แล้วเพียง โอ้ยแต่มันเหลือเก้าควักเม็ดบุเราไม่ได้เหลืองไม่แล้วแต่โอ้งไม่มีเหลือรอดไปถึงโลกจริงกูก็ใจจังแล้วเดียว ยับแล้วนั่นมัน เหลือตั้งเล็กก็ลงรุ่นมานุจานจาน อาตุราไม่จ้าในเรื่องเหลือปนไม่ใช่แล้ว ปนมายุติกุ้งเป็นอย่างนี้แล้วเวนจังหู เก้าสิบบาทนี่อย่าเอาไว้ลูก นะพอจะให้สักสองแสนบาทตกลงไหม ไม่สองแสนก็ไม่ตกลงโตเท่าไรก็ไม่ตกลงก็ไม่ตกลงสองสี่สิบห้าเลยผมจงรักจะไม่ค่ายเป็นนันขาด หมดท่าไว้ไอ้ที่แก้วว่าพูดเป็นยังไงเนี่ยผมว่าแรงกับไอ้ตัวกลางอันเนี่ยตัวกลางมันตาบตามเอง แต่ถ้าแรงกับมันมันน่ายอมไม่โตตายเลยผมให้ทั้งสองเส้นให้ทั้งล้านหนึ่งเลยก็ไม่เอา ไอ้มึงเลยแรงกูแต่ปานนั้นเลย เอาให้สักสองแสนหรือสามแสนก็ยังได้ เออจ้างรถมิ่นละกันเหรียญเราไปบ้าน <laughs> เหลนตำแหน่งคู่ไหนได้ไหมนะ ซึ่งไงง่ายก็เรียกรถมิ่นแล้ว <laughs> เหลนยามปักลางนี่ <laughs> แต่จ้างเกงกับเกงไม่ลางไงใบไม้แกล้งว่าน้ำเจ้า รวยเลย ไอ้ตอกเงือกแต่กูนี่เดียวกูตบตายว่างไป อันกูตบปูน่ะออกเหลืออยู่เลย รู้มือได้ ให้เกียรติกูมั่งไอ้ได้ตอกเออ เปียกเม็ดกลวยมานี่กันนี่หัวแปลกเปือน บวนออกมานี่พลุยเดี๋ยวทำออกมา ก็ตัวแล้ว อืม เอา ไอ้ทองเมื่อข้ามมาตรงนี้ครับ สองแสนอ่าเอาสองแสนเอาไหมกับสองแสนไม่เอากับเอาสักห้าแสนเอาห้าแสนบาท ห้าแสนบาท สองสี่สิบห้าใครมันกันสองสี่สิบห้าก็ให้มันสองแสนสองสี่สิบห้าเออห้าแสนสองสี่สิบห้านะครับ พูดกันให้ดีสิ มันในห้าแสนมันทีนี้สองสี่สิบห้าก็ยังไงตกลงมาถ้าพันนั้นเลยตกลงเลย <laughs> อ่าเนี่ยเออตอนแรกมันนั่นกับผมมันตกความเห็นไปเลยเออ ดีว่าเรือลายจงหัวไม่จะได้จงจริงเออเมื่อหมุดจ้างก็ไม่เหลืองไรแล้ว พอจงเบื่อเนี่ยกูมั่วหมุดตั้งเราไปจอมโยแล้วหมุดตั้งหลังแรงนี้กันนี่ไม่เหลือแล้ว ห้าแสนมันเอาได้ฮะต้องที่ที่ว่ากับอย่างงอไอ้นั่นเบียร์กินน้ำจ้าเลยต้องที่ที่ว่า เอ้ยแม่ไอ้ ไอ้มึงออกไปไหนแล้วกูเหนื่อยใจเสียกูเหนื่อยแล้ว นี่ได้โกรธกันสักทีแล้วกลับไปนั้นกับบอกกูว่าให้หลวงพ่อหน้าตึ้งตรงนั้นเลยต่ำเต้าออกมาโย อ้าวมิ่นปากหายไม่ในหลวงแล้ว
ว่าตกลงเลยต้องการ แต่ว่าสำหรับกาแค่จองไอ้ ต้องให้แกรับพลาย รอไว้ก็ตัดนะ พอได้โชคของใครของยานาเอ็มนางพญาแต่เจ้าตั้งซ้ำก็รอราลูกน่าจะหาไป รออยู่ที่นี้ก่อนเลย ตาอ้นจริงเลยจะให้เกียรติยศหญิงตาอ้นไม่จริงแล้วสิ้นคอรออยู่ทำไร
โหนจริงแล้วยังไงมีเกียรติยศแล้วยกไปเป็นหัวไม่มือเลยแต่หากว่าโหนมันไม่จริงแล้วก็เอา สินคอโหนนะ
เออแต่ว่าโอนดีก็ดีแต่ถ้าโอนไม่ดีถ้าโอนดีก็เออไอ้ไรไอ้
ไอ้ไรไม่รู้
ถ้าโอนดีก็ดีแล้วว่าถ้าโอนไม่ดีก็กาจะนะกลับ
เออ
กลับไม่ใจพิษที่โบกกากานะจนดูกันนะยักษ์นะน้องนะ
เรียกน้องกับกู เฮ้ยไอ้หมอนี่ว่ามันขวนขวนถุงเดินแผ่นถุงมากทีเดียวนะ
นะนะอาจารย์นะเพิ่มเพิ่มไม่ปลื้อ ขอบคุณอย่างนั้นนะเออ เป็นเกลือกันเรา
เฮ้ย
ส่วนอย่างเมืองเป็นเกลือลึงจังมันตกลงกันแล้ว
เอาเอากามาให้เขา เอากาถุงมาให้เขากับ เอาเอากาตัวที่หนึ่ง
นี่นั่นปลาตัวที่หนึ่งนี่กาตัวที่สองของผมรับรองครับรับรองว่าไงรับรองว่าไม่มีคนก้าวเส้นเดียวกับ
เออถูกแล้ว กานี่รับรองว่ามันมีคนขาวเส้นเดียว
ที่ ที่ตรงอุดมันก็ไม้คนก้าว ได้เอิ้นดำตรงเอิ้นเดี๋ยวแต่วันตรงนี้มันต้องก้าวหรือตักเส้นต้องเส้นก้นปุยมันแต่ว่านี่ไม้ดำแปลม บุ้งก็ดำเลยนะ
เฮ้ย พูดอะไรไม่รู้ไหม
ว่า กาเนี่ยเอาจัดจัดการซื้อก็จัดการแต่พ่อไม่โยเลยที่เก้าเพียบเลยเอาไปบริการ
รออยู่ก่อนนะรออยู่ที่ในเมืองให้พอเห็นความที่เป็นไปซะก่อน
กลับเป็นความเป็นไปเลยครับคอยเดินทางนะครับเออกลับกลับลายเมียเดี๋ยวเด็ดผม ไปจ้าไปกินนุ่มไปเดินป่าแม่กาเหยียบนุ่มไม่มั่งไรมั่งตกลงเพื่อ
ไม่ได้ปะนันเดียว เราต้องการให้ไปกับคือต้องการจะเอาเงินไปให้เมีย ไม่ใจเนี่ยโมนี่ได้อาเต้นต้องที่ที่ว่ามันห้ามหรือไม่กันแล้ว กูนึกว่ามันนี่มือพ้นไปกันแล้วมาหรือไหม ได้ตั้งห้าเส้น
พวกเดินบ้านเลยถ้าไม่คลาดไกลถึงอย่างไรบริการ เดตานจะประงานกา จะได้มาซาของใครนี่มุนอย่าเลิดไม่อามาดอกจากบอกนะพี่น้อง นะ ท่านคอยดูต่อไปสนัดมา ตัดญาติโยมใหญ่นั้นที่มาเดี๋ยวโจยอักประสังนาและป่ากายต้องเที่ยวสื่อปัญญาปีบ้า ว่ามาตาร้องปี ต้องเที่ยวสื่อปัญญานะมาตาสองปีสองแสนนี่ประตามลังเหมือนดังไม้
มาเดปีต้องเตียวซื้อปัญญาเออพอเตียวห้าปัญญาเตียวห้าปัญญาไว้ใจดีวะถึงในในกระโรมเรือมานานเลยโลโหมานานนักหน้าเลยเออเตียวห้าปัญญาใจดีวะยามเรือก้าว วักก้าวก็ไปเรื่องเจ้าไปเปื่อยไปห้าปัญญาใจดีวะ
ไปปีไปไปหาปัญญา เพราะว่าตลาดแต่ว่าปลางปลางนาดไกลรอกเมกาที่ค่ายกองเนือนงองนั้นพอต้นรุ่งเจ้า แล้วว่าเจ้านี่เจ้าตลาดมา เมื่อจะรกแล้วว่ายกเมกาเนี่ยสาวสาวนี่เจ้าจะลาดบางเคลื่อนกลับเมื่อ ได้ว่าเอาของค่ายมาตั้งหลายลัง แล้วว่าค่ายเมียงคำแล้วว่าค่ายเมียงเนื้อหรือเมียงเปล่าเป็นของที่สำคัญ พอรุ่งแจงแสงตะวัน แล้วกระจายของค่ายไว้ สักประเดียวเบาจะรา แล้วว่าเที่ยวซื้อพันยา ว่าอยู่ที่ไหน แล้วที่หัวเลี้ยวหัวตอนี่เขาหาไฟแม่ข้าคุณค่ายอะไร
ไว้ที่ทำในผู้บ้า ไก่ร้อยกับข้อโตนะข้อโตคุณไก่ร้อย ไก่ร้อยไม่จ่ายน้องเออน้องว่าดูคนเดียวไอ้เจ้าหมูนี่อยู่เนาะน้อง <laughs> อาจารย์ไม่ก็ตัวปลา อย่าเย็บปลาตอเมริกาไม่คิดได้ใจนะวันนั้นต้องโยว่าเขาอยู่โลกวันนั้นวันนี้ประถามมาให้เดี๋ยวหลบเราลูกกันน่าในราคาบาทนึง ปัญญา โยว่าโยดีก็มาให้มันอยู่เตะเล่นปักเทกเหลือเด้อก็ไม่เบียเจอ จะกินเจือไว้มั่งเสือ เมื่อนายรุ่นตั้งที่ห้าเส้นไม่กล้าเออแต่ว่าไม่ได้เบอร์เกินที่ด้วยแต่ว่าอีกินเจือไว้มั่งเสือ ใกล้เลยไม่จับครับใกล้เลยฮะ ทีนี้ค่ายปัญญาไหมกับข้อโต ปัญญาทีนี้มีค่ายหรือไม่ครับถ้าว่าคุณมีปัญญาค่ายผมต้องการจะซื้อเลยครับค่ายราคาไหมกับผมต้องการจะซื้อแต่ขอให้ได้ปัญญา ปัญญามีไหมครับ ว่าปัญญาเนี่ยเจ้าหามาคงไม่ได้ บอกน้องชายเนี่ยไม่ต้องการ เล่นน่าจะ ที่ตามเดียว คนที่นี่ก็ไม่มีมีปัญญาแล้วตีคาดขาตามแต่น้องซื้อราคาเท่าใด การปัญญามันไม่ตีน้องชายจะได้ใจ เราต่อไปนี้นี่คุณแม่ค้านี่ใครเลย ใกล้ร้อยกับอ่าคือว่ามีอ่ามีเมี่ยงมันมีข้องว่านข้องข้าวและมีเมี่ยงเนื้อเมี่ยงอ่าเมี่ยงเปล่าไหมเออเมี่ยงคำมีเรียบร้อยดีตามแรกต้องเมี่ยงกลอยอย่างมา แตกเหลือดข้องเดียวไม่ ไอ้ร้อยว่าเดียวไม่ <laughs> กูไปก้อยแล้วไปสืบแล้วนะลูก เอาไม่เดี๋ยวนี้เมี่ยง ก็ยังก้องที่ยังมันมีไปแตกเหลือดก้องที่ห้าไม่ ลำบากลาก้อนนะเมกากับ ลาคุณนาเมกาและปากาย ลาคุณนาเมกาและปากายดีหรือไร มัตตจรความที่ร้อนใจ ประไม่ได้พี่น้องไม่ได้ปักป้อนเที่ยวตั้งในนคร จะปักป้อนที่ไหน ไม่เดี๋ยวพยายามหาให้คนใดหาไม่ได้แล้วก็เราคิดว่าเกิดมาในชีวิตนี้เรารวยขึ้นก็แล้วต้องหาปัญญาไว้ใจ กูพ้นมาแต่บ้านนู้นแล้วเจอเด็กป่าเล่นตากูเดี๋ยวว่าป้านแมงวันตามกลุ่มมากูตามไว้ให้มันว่าปัญญาวะ เดี๋ยวเจอยังอืม ป้าพ้นไปบ้านนู้นเลยเจอเออ ถ้ากูไม่เห็นมึงกูกูเลื่อนแต่กูแล้วมึงพ้นมาก่อนแล้วกูยึดเหี่ยวตรงนู้นแล้ว เรียกว่าปัญญาว่าแมงวันตามเออเลยปัญญาได้แมงวันตาม ไม่รู้ป้าไปปลานู้นแล้วกูตามว่าป้าไปจำได้ลูกมันว่าป้าแกงตอนลูกก็เทศว่า ปุ่งปลาเลยมึงอ๋อปุ่งปลาเออลืมแล้ว กูว่าปัญญาปุ่งปลากันแล้วไหม เออปัญญาร้อยแมงวันตามมากูช่วยส่งอยู่แล้ว <laughs> เออก็ไม่จ่ายกันนั้นปักป้นอย่างมั่งเขา
ว่าบากป้อนกันเสียก่อนนายบายใจรออยู่ที่เมืองชานใจแม่